สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์ช่องที่ตั้งใจพาทุกคนมาพบกับเทคโนโลยีใหม่ๆนวัตกรรมด้านยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์ป้องกันประเทศที่กำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในภูมิภาค วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับป้อมปืนควบคุมระยะไกลรุ่นใหม่ของไทย ปี 2026 ซึ่งถูกพูดถึงอย่างมากกว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด มีความแม่นยำสูงและออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์รูปแบบสนามรบยุคใหม่ที่ต้องการความคล่องตัว ความปลอดภัยของกำลังพลและประสิทธิภาพในการโจมตีอย่างตรงจุด ป้อมรุ่นนี้ถูกออกแบบและพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับเทคโนโลยีร่วมสมัยจากหลายฝ่ายทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่หลายประเทศในภูมิภาคเริ่มให้ความสนใจ ตั้งแต่ภายนอกที่ดูดุดันและแข็งแรง ไปจนถึงระบบควบคุมภายในที่เต็มไปด้วย AI ระบบตรวจจับหลายสเปกตรัมและกลไกป้องกันขั้นสูงทั้งหมดนี้ทำให้ป้อมปืนควบคุมระยะไกลปี 2026 กลายเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ควรจับตามองมากที่สุดในปีนี้ ในด้านรูปลักษณ์ภายนอกป้อมปืนรุ่นนี้มาในดีไซน์ที่ดูทันสมัย เรียบแต่โหดเน้นเหลี่ยมคมของเกราะและใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนต่อแรงระเบิดและแรงกระแทกสูง ตัวเกราะด้านนอกเคลือบด้วยสารลดการสะท้อนเพื่อลดโอกาสถูกตรวจจับโดยกล้องอินฟราเรดของฝ่ายตรงข้าม ขณะเดียวกันยังช่วยในการพรางตัวเมื่อใช้งานในพื้นที่กลางแจ้งหรือสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ป้อมถูกติดตั้งบนฐานที่หมุนได้แบบเต็ม 360 องศาและสามารถกดขึ้นลงเพื่อปรับมุมยิงตามสถานการณ์ทำให้การตรวจการและตอบโต้ภัยคุกคามสามารถทำได้รวดเร็วโดยไม่ต้องให้กำลังพลอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เมื่อพูดถึงระบบภายในนี่คือจุดที่ป้อมปี 2026 ตัวนี้โดดเด่นมากเป็นพิเศษระบบควบคุมทั้งหมดใช้การประมวลผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ผสานเทคโนโลยี AI เพื่อช่วยในเรื่องการล็อกเป้าหมาย การคำนวณวิถีกระสุนและการประเมินระยะที่แม่นยำนอกจากนี้ยังมีกล้องหลายชนิดที่ทำงานร่วมกัน เช่นกล้องออปติคอลความละเอียดสูงกล้องความร้อน Thermal Imaging และกล้อง Low Light ทำให้ป้อมรุ่นนี้สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในพื้นที่ที่มีควันละอองฝุ่นหรือแสงน้อยพิเศษกว่านั้นคือระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวและการคัดแยกเป้าหมายที่ช่วยลดความผิดพลาดในการยิง และช่วยให้ผู้ควบคุมมีข้อมูลมากขึ้นในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วของเป้าหมาย รูปแบบการเคลื่อนที่หรือชนิดของยานพาหนะที่กำลังเข้ามาใกล้ สำหรับสมรรถนะการยิงป้อมปืนควบคุมระยะไกลปี 2026 นี้รองรับอาวุธหลายประเภทตั้งแต่ปืนกลขนาดกลางปืนกลหนักไปจนถึงอุปกรณ์ยิงลูกระเบิดหรือซองสังหารเฉพาะสายพันธุ์ ขึ้นอยู่กับรูปแบบภารกิจและสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องปรับโครงสร้างมากตัวกลไกภายในถูกออกแบบให้ดูแลรักษาง่าย ทนต่อสภาพอากาศและสามารถยิงต่อเนื่องในอัตราที่สูงโดยไม่เกิดความร้อนเกิน ระบบกันสั่นไหวที่ถูกติดตั้งในป้อมช่วยให้การยิงในขณะยานพาหนะกำลังเคลื่อนที่ยังคงแม่นยำ ป้อมสามารถกำหนดโหมดการยิงได้หลายแบบ เช่นยิงทีละนัดยิงเป็นชุดยิงแบบอัตโนมัติ หรือยิงตามจุดที่ระบบ AI ระบุว่าเป็นตำแหน่งที่น่าจะเป็นภัยคุกคามมากที่สุดทำให้มันสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์เฉพาะหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าพูดถึงจุดขายพิเศษของป้อมรุ่นนี้ สิ่งที่หลายคนชมคือการผสานรวมของเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมดเข้าไว้ในแพ็กเกจเดียว ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการเชื่อมต่อกับระบบการสื่อสารยุคใหม่ การเชื่อมต่อกับโดรนเพื่อแบ่งปันข้อมูลแบบเรียลไทม์ ระบบป้องกันการแฮ็กและระบบฉลาดที่สามารถช่วยผู้ควบคุมในการตั้งเป้าหมายโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวเอง เช่นเกราะเสริมในจุดสำคัญระบบดับไฟภายในตัวระบบระบายความร้อนแบบใหม่และเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนที่สามารถแจ้งเตือนผู้ควบคุมได้ทันทีหากป้อมได้รับการโจมตี ทุกส่วนถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานง่าย รวดเร็วปลอดภัยและเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการรบยุคใหม่ที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง ในด้านราคาป้อมรุ่นนี้ถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้รับ ราคาสามารถปรับได้ตามอุปกรณ์ที่ติดตั้ง เช่นถ้าต้องการกล้องหลายสเปกตรัมมากขึ้น